これで終わりだ。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม King of Fighter All Star นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ Yagami Iori นะครับผมเป็นร่าง เอส เอส นะคือหรือ Special Signature นะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวตัวละครอย่างเคียวแล้วไปแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวรอบนี้ผมจะมารีวิว Iori กันเลยนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าสกิลมีแต่สกิลมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นสาย balance นะครับนะเป็นสีสีม่วงนะครับผมของสำหรับ Iori นะครับ สกิล leader นะครับจะสร้างจะเพิ่มพลังโจมตีให้ fighter special นะครับนะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประเมิน power gauge เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิล leader นี่ค่อนข้างจะดีดีใช้ได้เลยนะครับนะเพราะว่าตัวละครอย่าง Iori เนี่ยนะครับนะเป็นตัวละครที่เน้นในด้าน พี วี พี นะครับนะส่วนใหญ่นะครับ ในเรื่องของ พี วี อี นะครับนะถ้าเกิดไปเล่นเรื่องของ Power Gauge เนี่ยจะเป็นการตีบอส relay กับตีบอสแมงมุมนะครับ ในการตีบอสกิลเนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของ damage ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ยังเน้นในเรื่องของสกิล ultimate อยู่เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับตัวละครอย่าง Iori นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเอาไปใช้เป็นสกิล leader เนี่ยแนะนำว่าให้เอาไปลงด้าน พี วี อี นะครับนะนะครับนะถึงจะได้แบบว่าคุ้มนะครับ ในเรื่องของสกิล leader ของ Iori นะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับนะเรื่องของสกิล leader อย่างแรกเลยนะครับนะก็คือสกิล leader ของมันเนี่ยมันเป็นตัวเป็นเป็นแค่ Special Signature นะครับนะ มันทำให้ตัวละครอื่นๆไม่สามารถใช้ได้นะครับนะใช้ได้แค่เพียงแค่เคี้ยวอาเทนาแล้วก็ไมค์แค่นั้นนะครับ แล้วก็ตัวมันเองนะครับผม นะซึ่งเป็นตัวละครที่ ถามว่าเอามาเล่นได้ไหมเอามาเล่นได้นะครับผมนะแล้วก็ควรเปิดหาด้วยนะครับนะคนที่คิดว่าตัวละครนี้แบบว่าคนที่ชอบตัวละครนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูสกิลกันดีกว่านะครับ สกิลหนึ่งนะครับจะสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะของพลังโจมตีแก่ศัตรูนะครับ เมื่อเข้าเป้าเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ reset cool time นะครับนะแล้วก็ติดสถานะมืดมิด สถานะมืดมิดนี้ก็จะสร้างความเสียหายมืดมิดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มแล้วก็ลด power gauge ลง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะสำหรับสกิลนี้นะครับ สกิลก็คล้ายๆเคียวเลยนะครับผมนะแต่ความแตกต่างมันก็คือมันเป็นมืดมิดกับเผาไหม้รุนแรงนะครับผมแค่นั้นนะครับผม ต่อไป skill สองนะครับ skill สองของ Iori เนี่ยจะสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูนะครับ แล้วก็ปรับใช้ Hyper Armor นะครับ นาน สาม วินาที สามารถใช้สวนได้ขณะที่ยืนนะครับ เฉพาะ พี วี พี เนี่ย เป้าหมายจะเมื่อเข้าเป้าเนี่ย เป้าหมายจะไม่สามารถใช้ Active Skill ได้นาน สี่ วินาทีนะครับผมนะสำหรับตัวละครอย่าง Iori นะครับผม ต่อไป skill สามนะครับ skill สามนะครับ จะสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ reset cooldown skill สองนะครับนะ cooldown สิบห้า วินาทีนะครับผม เฉพาะ พี วี พี เนี่ย เมื่อโจมตีนะครับนะ เป้าหมายที่ได้รับ Hyper Armor หรือ Super Armor เนี่ย จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดนะครับผมทั้ง Super Armor ทั้ง Hyper Armor ออกนะครับผมนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับนะ เป็นตัวละครตัวที่สี่นะครับนะ ที่ เอ่อ ที่ปลด Hyper Armor ออกนะครับผมนะทำให้ตัวละครนี้นะครับในเก่งในด้าน พี วี พี นะครับผม แต่เคียวก็มีนะครับนะ เคียวก็ไม่ไม่ถือว่าเก่งในด้าน พี วี อี นะครับนะ มันก็เก่งด้าน พี วี พี ด้วยเช่นกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสองตัวละครเลยนะครับนะในด้าน พี วี พี นั่นเองนะครับ แต่ในเรื่องจุดเด่นนะครับ เทียบกับสองตัวละครนี้นะครับนะ ตัวละครนี้จะเก่งด้าน พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะครับผมนะสำหรับตัวละครอย่าง Iori นะครับ ต่อไป skill ultimate แบบสามเกจธรรมดานะครับ ก็ยังมีความสามารถอยู่เหมือนกันนะครับ จะสร้างความเสียหายนะเผาไหม้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปเรามาดู Effect Call กันนะครับผม Effect Call นะครับ เมื่อโจมตีจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะต้านทาน damage มา สาม วินาทีนะครับ cooldown สิบห้า วินาทีนะครับ เมื่อจัดทีมด้วยเคียวเนี่ยจะต้านทานหมดสตินะครับผม ต่อไปนะครับ ความเสียหายนะครับ Active Skill ต่อไป Effect Call ที่สองนะครับ สร้างความเสียหาย Active Skill ที่จะมอบให้ฝ่ายศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้มืดมิดนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า ถ้าเกิดเราโจมตีนะครับ สถานะเผาไหม้และมืดมิดเนี่ย จะโจมตีแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเป็น Effect Call Special Signature วี สอง นะครับ เมื่อตั้งการ์ดจะลด Power Gauge ของฝ่ายศัตรูลงนะครับ ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ ศูนย์จุดสาม วินะครับผม เมื่อโจมตีนะครับ สะสม ห้า ครั้งนะครับ damage จะลดลงนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วินาทีนะครับ cooldown ยี่สิบ วินะครับผมนะสำหรับตัวละคร Iori นะครับ ต่อไปเรามาดูการ์ดเซตที่ต้องใช้สำหรับตัวละครตัวนี้กันนะครับผม ตัวละครตัวนี้นะจะเน้นในด้าน พี วี พี เอ้ย พี วี พี นะครับผม ถ้าเกิดคุณไม่มีท่าไม่ตายท่าไม่ตายนะครับ ก็ใช้อันนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมมีเยอะแล้วนะครับ ใครไม่มีก็ใช้ห้าเกจไปนะครับสำหรับตัวละคร Iori นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวละคร Iori ไม่สามารถใช้การ์ดเซตนี้ได้นะครับผมจะสามารถใช้เฉพาะการ์ดเซตนี้ได้นะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้มันเป็นของโอโรจินะครับผม ต่อไปก็เป็นการ์ด option นะครับผมอ่าการ์ด option ก่อนนะครับการ์ด option นะครับผมจะแนะนำนะครับผมนะ ว่าให้ใส่ถ้าเกิดคุณมีก็ใส่อันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าก็ใส่อันนี้คู่กันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเอ่อ cool time นะครับ Active Skill หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง วินะครับ อันนี้ก็ หนึ่งจุดสอง วิเหมือนกันนะครับ อ่า มันก็จะ reset cool time เหมือนกันนะครับผมนะ เมื่อถูกโจมตีนะครับใน stage นะครับ จะได้รับโล่ป้องกันในการโจมตีทั้งหมด หนึ่ง วินาทีนะครับผมนะ อ่า cooldown ยี่สิบห้า วินะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่มีความสามารถแตกต่างกันนะครับผม เมื่อ fighter นะครับ Special Signature Tag In นะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์นาน ห้า วินะครับ และได้รับ Super Armor นาน สอง วินั่นเองนะครับผม อ่า ประมาณนี้เนาะ ผมจะแนะนำให้สองใส่สองชาร์จสอง สองอันนี้นะครับผม เพราะว่ามัน combo กัน ไม่รู้เหมือนกันนะ อันเนี้ยคือมันประเมินความเสียหายนะครับ Active Skill เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือคุณไม่มีก็ใส่การ์ดเซตนี้ก็ได้นะครับ อ่า การ์ดเซตของอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะ ต่อไปเป็นการ์ด option นะครับ ที่จะเน้นในเรื่องของลด cooldown ล้วนๆนะครับนะ ถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ย คุณใส่ Maxima สองอันไปเลยนะครับ จะทำให้ตัวละครนั้นถึกขึ้นนะครับผม แล้วก็เป็นการ์ดเซตคูล่ากับเคด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับ ใครที่อยาก boost พลังแบบว่าสูงๆเลยนะครับผม ก็สามารถใส่เป็นการ์ดเซตนี้ได้นะครับผม นี่ อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับผม โอโรจิกับตัวนี้นะครับ มันจะ boost พลังได้เยอะมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครอย่าง Iori นะครับนะ เพราะว่าอันนี้มันจะมีนะครับผมมืดมิดด้วยนะครับ แล้วก็เผาไหม้ด้วยพร้อมๆกันนะครับผม จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกับของเก่าก็ประมาณร้อยนะครับผมร้อยกว่าๆนะครับ ต่อไปก็ใครอยากเพิ่มเกรดเร็วๆก็ให้ใส่การ์ดเซตอันนี้นะครับผมนะ แบบว่าใช้ท่าไม่ตายเร็วๆก็คือการ์ดเซตนี้นะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นการ์ดเซตนี้นะครับผม อ่า ของกินทามะกับ เซเว่นไนท์นะครับ ใครที่ไม่มีนะครับผม สองอันนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่การ์ดเซตนี้ได้นะครับผม แต่ประเมิน power gauge เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ fighter ประเภท balance นะครับทำการ Active Skill เข้าเป้า อ่า ประมาณนี้นะ อ่า ลองอ่านดูได้นะครับผมนะ ต่อไปก็ ต่อไปก็ เอ่อ หมดแล้วนะครับผมสำหรับการ์ด option นะครับ ต่อไปเป็นการ์ดเซตนะครับ การ์ดเซตผมจะมาแนะนำแค่สามการ์ดเซตเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอา เอาในเน้นด้าน พี วี อี ผมแนะนำไว้ให้ใส่การ์ดเซตนี้นะครับ อ่าเมื่อ tag in เนี่ย นะครับจะเริ่มพลังโจมตีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนาน สิบ วิแล้วก็เพิ่มเกจนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับผม ต่อไปก็เอ่อการ์ด option เอ้ยการ์ดเซตอันที่สองในด้าน พี วี พี ผมจะแนะนำสองอันนี้นะครับผมอันนี้อันนี้ก็จะเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นอมตะนะผมคือคุ้มกัน damage นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับผมเมื่อ Active Skill นะครับจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ Reset Cool Time Active Skill ทั้งหมดนะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะสำหรับการเซตหรือการ option นะครับผมนะ ต่อไปเรามาดูข้อดีข้อเสียของ iori กันบ้างนะครับผมนะว่าตัวละครมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เคียวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เน้นในด้าน พี วี เอ้ยเออผมพูดผิดนะครับตัวละครอย่าง iori นะจะเน้นในด้าน พี วี พี นะครับนะเคียวจะเน้นในด้าน พี วี อี นะครับผม ทำไมถึงเคียวทำไมเคียวถึงเน้นในด้าน พี วี อี เพราะว่า skill แต่ละ skill ของมันนะครับผมนะ มันจะเพิ่มเผาไหม้รุนแรงซะส่วนใหญ่นะครับ จะไม่เหมือนด้าน iori นะครับที่ skill สองนะครับที่จะเน้นในด้าน พี วี พี เห็นไหมมันจะวงเล็บอยู่นะครับ ไม่สามารถใช้ Active Skill นะครับนานสี่วิเนี่ยมันนานมากๆเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง iori เนี่ยมันจะเด่นในเรื่องของ พี วี พี นะครับนะแต่อาจจะไม่เยอะเท่า เท่าเคียวนะครับจะแตกต่าง จะแตกต่างไม่เยอะนะครับผมนะแต่ในด้าน พี วี อี ของ iori เนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกับเคียวอยู่นิดนึงนะครับแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเคียวนะครับคุณสามารถใช้ iori ได้สองแบบนะครับทั้งด้าน พี วี พี หรือ พี วี อี นั่นเองนะครับ อ่าสามารถใช้ได้เหมือนกันนะทั้งสองตัวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกันเรื่องของ skill นะครับ เอาสองตัวนี้เลยนะครับผมว่า iori เก่งอยู่ พี วี พี มากๆเลยนะครับ ต่อไปข้อดีอย่างที่สองนะครับข้อดีอย่างที่สอง iori เป็นเป็นสาย balance นะครับนะ ส่วนใหญ่จะเป็น เอช พี นะครับจะค่อนข้างจะเยอะกว่าชาวบ้านนะครับผมนะ เดี๋ยวดูของเคียวก็ได้นะครับ stat พื้นฐานนะครับ อ่าเจ็ดหมื่นห้านะครับ ไอ้นี่เป็นแสนเลยนะครับผมนะลองเทียบกันแบบชัดๆเลยนะครับผมนะ แต่พลังโจมตีของเคียวจะเด่นมากเลยนะครับ แปดพัน กว่านะครับผม อ่าแต่โยรีนะครับเลือดเป็นแสนพลังโจมตี ห้าพัน กว่านะครับ ทำไมถึงผมเทียบกันแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดเราเทียบกันแบบนี้แล้วเนี่ย ในเรื่องของ Active Skill หรือว่า เอฟเฟกต์ ต่างๆเนี่ย iori มันจะถึกกว่าเคียวเยอะนะครับ นะทำให้ตัวละครอย่าง iori เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรารวม skill leader ของโอโรจิเข้าไปเนี่ย จะทำให้ตัวละครมันเป็นตัวละครที่ถึกมากๆเลยนะ เพราะว่าโอโรจิเนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เอช พี อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีก จะทำให้ตัวละคร iori มันถึกขึ้นไปอีกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณใส่การเซตของแมกซิม่านะครับผม ตัวมันก็ถึกขึ้นไปอีกนะครับนะ เลือดก็เยอะขึ้นไปอีกนะครับผมนะสำหรับตัวละครอย่าง iori นะครับผม ต่อไปข้อดีอย่างที่สามเลยนะครับนะสำหรับ iori นะครับ iori สามารถนะครับ combo เยอะกว่าเคียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอ่อให้คลิปให้ดูนะครับนะ ซึ่ง iori นะครับสามารถ air combo ได้เยอะมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับเคียวนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ iori เนี่ยมันเหนือกว่าเคียวในด้าน พี วี พี นะครับ เพราะว่ามันมี skill air combo นะครับ แล้วก็ skill ในการการโจมตีเนี่ยมันสั้นนะครับผมมันไม่เหมือนเคียวนะครับ แต่เคียวมันก็สั้นแหละนะครับ มันมี skill air combo แต่ iori นะครับ มันจะ air combo เยอะกว่าเคียวเยอะนะครับ ในแต่ละ skill เนี่ยนะครับ ลองไปดูเทียบเทียบกันก็ได้นะครับนะสำหรับตัวละครอย่าง iori นะครับ ต่อไปนะครับข้อเสียนะครับของ iori เลยนะครับ อย่างแรกที่ผมพบเจอก็คือครับ ตัวละครมันอ่อนกว่าเคียวนะครับ ในด้าน พี วี อี นะครับ แค่นั้นนะครับที่ผมเห็นข้อเสียของมันนะครับ เพราะว่า iori เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเทียบกับสองตัวละครนี้ด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดไม่เทียบกับตัวอื่นเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะเปิดหาเนี่ย แนะนำไม่ให้เปิดหาสองตัวเนี้ย ผมแนะนำว่าให้หาเคียวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าเคียวมันเน้นในเรื่องของ พี วี อี นะครับ มันเก่งมากๆนะครับ ในด้าน พี วี อี นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นด้าน พี วี พี ผมยกให้ iori นะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เคียวเนี่ย แต่คุณได้ iori แทน คุณก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับผมเอ้ยนะครับผมในด้าน พี วี พี นะครับผมในด้าน พี วี อี ด้วยนะครับนะสำหรับตัวละครอย่าง iori นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำนะครับ หินปลุกพลังนะครับผมนะ สำหรับตัวละครอย่าง iori นะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอเข้าไปหาเข้าไปหาตัวละครก่อนนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ซึ่งตัวละครอย่าง iori เนี่ย ก็เน้นในด้านเรื่องของเลือดกับ เอช พี นะครับผมนะนะ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ ก็จะมีหินปลุกพลังอันหนึ่งนะครับ ที่มันจะเขียนว่าเอ่อพลังโจมตีกับ เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ถ้าเกิดอัพเต็มมันก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เอช พี พลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ แต่ขอผมขออีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่า ในตัวละครของด้านเคียวเนี่ยผมใส่เป็นพลังโจมตีพลังพลังโจมตีทั้งหมดนะครับขออภัยด้วย
おい、八神。
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นพลังโจมตีทั้งหมดทั้งเซตเลยนะครับ นี่ นะผมแต่ผมยังอัพไม่หมดนะครับ อ่า เป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิด Iori เนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากถึกนะครับ แนะนำให้ใส่เป็น เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากแบบ balance นะครับนะ แรงด้วยถึกด้วยนะครับ ก็ใส่เป็นโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ยมันจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดใครที่อยากแบบว่าอยากถึกเนี่ย
おい、八神。
ถ้าใครที่อยากตีแรงนะครับผมนะ เลือดพอแล้วนะครับ ก็โจมตีนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผม แค่นั้นก็ได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวละครอย่าง Iori นะครับผม ซึ่งผมเปิดได้มันมานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ awake นะครับ นะ ก็ต้องรอไปสักพักใหญ่เลยนะครับ ที่ผมจะมาเปิดกาชาอีก อี พี หนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งวันที่ผมถ่ายเนี่ยก็คือวันที่เท่าไหร่วะ เออ วันที่หนึ่ง วันอังคารวันที่หนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งตู้นะครับ มันจะหมดในวัน เอ่อ มันจะหมดในวันที่เท่าไหร่นะ สิบห้าป่ะ เออ สิบห้านะครับผมนะ ซึ่งตั๋วในการเล่น พี วี พี เนี่ย มันจะรีประมาณหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ใช่ไหม ผมสามารถเปิดกาชาได้เยอะอยู่นะครับผมนะ เพราะตอนนี้ก็คือว่ามัน เจ็ดหนึ่งเจ็ดต่อสิบสี่นะครับผม ผมจะเปิดตอนอีกทีก็เหลืออีกหนึ่งวันนะครับ นะ จะเปิดอีกทีนะครับผมนะ สำหรับตัวละครอย่าง Iori กับเคียวนะครับผม ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับ สำ- สำหรับตัวละครนะครับ โอเคนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม